โอเคนะครับ พูดกันทีเรื่อง Curtain Wall นะครับ Curtain Wall เนี่ย เวลาเราแปลงตัวของงานจากกำแพงเนี่ยนะครับ transform ไปเป็น Curtain Wall รูปแบบ Storefront ที่เป็นเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะฮะ โอเค อันนี้คือผม transform มาแล้วเนาะ ประเด็นคือวันนี้มีคำถามจาก Revit วี ไอ พี นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ transform พวกเฟรมอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยน sizing เองทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นกรณีอยากจะเปลี่ยนเฟรม อันนี้เป็นคำถามจากทางพี่ตั้มนะ ถามผมมา เอ่อ แกถามว่าแกอยากเปลี่ยนเฟรมครับ ให้เป็นโครงอลูมิเนียมจาก สิบห้า เป็น สิบ นะ โอเค วิธีการเปลี่ยนก็คืออย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเลยจะใช้เฟรมนี้หรือเปล่า ถ้าจะใช้เฟรมนี้นะครับ ก็ให้เราไปเลือกดูที่ mullion นะครับ ว่า mullion ตอนนี้มันใช้โปรไฟล์อะไรอ่ะผมจะให้ไปดูที่ตรงนี้นะฮะ ไปที่ mullion ไปเลือกไอ้โปรไฟล์ ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่พี่ตั้มต้องการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ Edit Type นะครับ เข้าไปดูในนี้มันชื่อว่าโปรไฟล์อะไรครับ มันชื่อว่าโปรไฟล์ default ถูกไหม เป็นโปรไฟล์ default นะครับ เอ่อ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการปรับโปรไฟล์ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับเอ่อ mullion เนี่ย เวลาเราปรับโปรไฟล์พวกนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันปักหมุดอยู่นะ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้นเป็น rectangular mullion ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราสามารถปรับ shape มันได้นะ เพราะว่ามันเป็น mullion default นะครับ ไม่ต้องไป change อะไรเยอะแยะเลยนะฮะ วิธีการปรับก็คือไปที่ mullion ครับ ไปที่ ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละนะครับ แล้วก็ duplicate ชื่อใหม่ขึ้นมา เป็น ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย ครับ นะครับ ปรับตรงนี้ลบออกเลขสองไม่ใช้ จากนั้นดูตรงบริเวณนี้ครับ thickness ปรับจาก หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เออหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็น หนึ่งร้อย ครับ เรียบร้อยละนะครับ ส่วนกว้างคูณยาวที่เป็น ห้าสิบ มันก็คือเกิดจาก y on site หนึ่ง กับ on site สอง นะครับ เนาะ กดโอเคนะครับ คราวนี้เวลาเรามา change transform frame เนี่ย เราจะ transform แบบนี้ครับ เราจะคลิกไปที่ plane หลัก ให้มัน select ทั้งหมดนะจากนั้นแล้วก็กดไปที่ edit type นะครับ ปรับเฟรมที่มันเขียนว่า ห้าสิบคูณร้อยเนี่ย ปรับเป็น ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย ครับ ตามที่เราเซตไว้ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย apply ครับเห็นไหมปรับละ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันเป็น default อยู่แล้วนะครับ ร่องที่มันรับกับตัวกระจกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ความหนาเปลี่ยนไปจริงหรือไม่นะครับ ไปเช็คดูด้านข้างครับ อ่ามันต้องเช็คดู ทางทิศ east นะถึงจะรู้ นะครับ เดี๋ยวผมจะดึง dimension เพื่อเช็คขนาดนะครับว่าปรับแล้วจริงหรือไม่ปรับแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณคำถามดีๆแบบนี้นะครับ จากห้อง Revit วี พี นะ เป็นห้องจำไม่จริงๆนะ ช่างสงสัยเหลือเกินนะครับ ดีครับ ถามมาได้เลยนะฮะถามมาก็จะรีบตอบทันทีนะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ